รอนิดหนึ่งนะลูกนะ ยังไม่จบนะ
เมื่อย
อ๋อเมื่อยแล้วลูก
สีโลเมพุทธเทวันจะ นาลาเตพระมเทวตา อัทเย ราคะกันเจวะหะเททปะระเม สุราปะเททะเพชรโพรกันเจวะ สัพพะกัมมะสิทธิเม มโหหติ มโหหตา มโหหเสนะ ลุยยะถอนยะคัจฉตาคัจฉมุมหิ โอกาเสติติหิ ติถาหิสมุหติ สมุหโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธังจักกวารังอะระหังปิตังชะนามิธัมมัง กาจักกวารังอะหังปิตาชังนะมามิสังฆังจักกวารังอะหังปิตังชนามิคัจฉมุมหิโอมจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตรังวิกรึงคะเรทุติยัมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกรึงคะเรตติยัมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกรึงคะเร ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะโอ้นะนะลูกยังไม่เสร็จนะคะรออีกสักครู่นะคะ
ไม่ได้ค่ะ หนูก็ยังไม่ได้ค่ะ ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนจะแข็งอ่ะ
น้องมาเยอะเยอะเยอะ น้องมาเฉยๆลูกให้น้องมาดู
เสร็จแล้วเหรอ
ยังลูก
นิ่งก่อนนะ นี่เอาน้ำใส่ นี่จะมีเดีย โอ๊ยไปปาก คนที่เดือดจริง ไม่เจ็บ อยากเอาบ้าง ทำได้แล้วไปไม่โดนใช่ไหมทำได้นะต้องให้ให้จะให้ น้าเขาอะ มาตีหัวเราอะต้องขออนุญาตแม่แล้ว
เอาธูปกำหนึ่งจุด เอาธูปมากำใหญ่ๆเลยเนี่ยอ่ะจุดลงไปเดี๋ยวแจก
ให้คุณน้าที่
ช่วยจุดเลยนะคะ สิทธิเตชาชัยสิทธิ พระพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณัง มาตาปิตา ครูอาจริยเทวาสัพพโสถีพระวันตุเม อิติปิโสภควาข้าพเจ้า เอาใบได้ไหมนะ ไม่ไตร พระสักยมุนีโคดมพระบรมไตรโลกนาถเสด็จมาอยู่เหนือเกศาแห่งข้าพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าจะนมัสการถึงพระองค์อันทรงพระธรรมพระกรรมฐาน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จบพระปิฎกกันไตรพระวิสูตรพระวินัยทั้งแปดทนาน พระไตรลักษณ์พระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์คือพระวิภังค์ พระสังคินีพระธาตุคาถาพระคาพระคาถาทัตตุ พระย ยมกะพระบุคลิก คนปุปัญญัติพระสารีริกธาตุ ทั้งสิบเจ็ดตำนานพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระมหาภูพานุรุทธะ พระพระคัมภวติพระอุบาลีพระกัสสปะเถระพระพุทธสีหิงพระอานนท์พระปฏิมากรพระพุทธสิกขีพระฉิมพลีพระสังกัจจายเถระพระพุทธบาทพระปรมัตถะพระเตมีราชพระท่าพระชินราชพระชินสีพระศรีสักยมุนีพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระเสมาชัยพระอุโบสถพระปัจเจกพุทธ ที่พระเจ้าสิริสุทโธทนะอันเป็นพระบิดา พระนางสิริมหามายาอันเป็นพระพุทธมารดา พระธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เก้าล้านโกฏ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รู้จักพระปิฎกพระกันไตรข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอิศวรพระนารายณ์ พระพุทธคิเนพระคเนศพระพุทธคินายพระพยุพระพรายพระองครุอาวดีพระลักษมีพระสุรัตวดี นางคามุนีนางพมีเมฆราพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระมาตุรีหัสกันฤทธิ์โพ โพวาหนะพระพิรุธพระพรหมโรคพระธรรมจักรทิพเนตรพิคเนต เพชรรูกันปัญจยมนาแม่พระธรณีพระคงคาพระเพลิงพระพรายพระกวักพระแม่โพศพพระเขาพระสุเมนราชท้าวไพจิตสาราสูรพญาครุฑพญานาคปราอานนท์คชสีราชสีอินทรีดง พระพิราบป่าพระสุครีภารีหนุมาน องคตชมพูพานพระรามพระรักษ์พิเภก หัสดายุกุมพันอรหันกินรีกินนอน เพชรพยาธรไกรสอนกุมพันธ์ อนันตยักษ์วารุราชอินทรชิต สารสูรเรืองฤทเทพทรชรปกิน นุราชนนทเสนทั้งแปดหมื่นสี่พันอันเป็นบริวารพระเทพรดาเทพยดาพรหมปโรหิตาเท้าหัสดี พรหมพรหมาอารักษ์อันเป็นปฐมในจักรวาลอารักษ์ในวิมานภูมิเพื่อสารักษาเทวดาเดินเหินอากาศเทวดาในชั้นดาวดึงส์ และชั้นดุสิตนิมมารตีอันช่อกามาภพโพศพพรหมาอาตกิจเทมหาพรหมขอเชิญมาช่วยข้าพระเจ้าทุกนิคมครอบจักรวาลเทพยดาทั้งสิบหกห้องวิมานชั้นสวรรค์ขออัญเชิญมาประชุมกันในวันนี้ทั้งเทพยดาอารักษ์ทั้งแปดราศีพระภูมิเจ้าที่ วงภารีจงมานำคุ้มครองข้าพระเจ้าโดยเสน่ห์จันไรฤทธาสารพัดประการใดขอให้ประสิทธิ์ สิทธิแก่ข้าพเจ้าอิติปิโส คุณพระเจ้าสามการขอไม่สู่สิ่งทุกเกตข้าพเจ้าทุกวานขออัญเชิญพระบรมครูในสัมภโลกโกราจารย์คุณพระบิดาพระมารดามาสิงอยู่ในตัวข้าพเจ้าสิทธิพุทธาพละทาลังสัมภสุขขังพวันตุเมสิทธิธรรมามหาลาพังสัพพสุขังพวันตุเมสิทธิสังฆา มหาลาพังสัพพสุขังพวันตุเม นะโมพุทธายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชัยนิจจังปรมังสุขขังอ ทิตะ เตโชชัย ไตยตรึงทั่วโลก โลกธาตุทั้งเสด็จมาประสาทในประสิทธิ์แก่ข้าขอท่านจงมาคุ้มครองเสนียดจันไร จงอย่าได้บังเกิดขึ้นเวรภัยทั้งหลาย นะโมธัมมายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโช ชัยโยนิจจังปรมังสุขัง อธิตเตโช ไตยตรึงทั่วโลกธาตุขออัญเชิญมาประสาทและประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าขอให้คุ้มครองเสนียดจันใดให้ข้าพเจ้าอย่าจงได้บังเกิดมีโรคภัยทั้งหลายเลย นะโมสังฆายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชัยนิจจังปรมังสุขขังอธิตะเตโชชัยไตรยตรึงโลก โลกธาตุจงอวยพรประสาทและประสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าขอให้คุ้มครองเสนียดจันไรของข้าพเจ้า จงอย่าได้บังเกิดทุกโรคภัยเลย ขอพระภควัมปติเจ้าเอ๋ยจงมาสิงตัวข้าขอเชิญครูมโนลามาสิงอยู่ในดวงใจข้าพเจ้ากระทำสิ่งใดๆขอให้เป็นกรรมสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์ สหัสสโกติตังมังรักขันตุสัพพพุทธัง สัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆาชีวาหาคาถาเอหิสุนานตุ เมพันเตปะระมะมะโอมะสังโอมะสังสารพัดสังสวาหา